พ่อพ่อเขามามั่งเลยนะ
ใครมาลูก
พ่อขับรถให้น้อง
เมื่อละ เปียก
เสื้อแดงแม่เขาใช่ไหม
ไหนแม่ไหน
ใช่
นู่นน่ะแม่เขาเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อเหรอ
อืมไอ้นั่นน้องเขามั้ง
อ๋อ
วันนี้ เอฟ ซี พื้นที่เยอะมาก
รอวะ ร้องเพลงเมื่อกี้ดี
ๆหนูชื่ออะไร อ่า เอ่อป้าต้นป้าต้นพูดไม่ผิดนะคะ น้องที่มาดู เออ น้องโอปอเป็นเป็นน้องที่มาดูแลไลอันนะคะ ไม่ใช่น้องวิ แสดงหนูจำถูกนะคะ จบ <laughs> จบแล้วนะคะ เรื่องโอปอนะคะ ไม่ต้องมีไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะแม่ หนูก็ว่าหนูจำได้นะ
ไม่ขับรถมาเองอ่ะเนาะหรือใครมาส่ง ทำยังก็ไม่เคย ทำยังก็ไม่เคย บอกแล้ว กลับคนเดียวเหรอ ก็ถึงโทรหา ตอนแรกจะโทรจะไปแวะหาเอารถไปทิ้งไว้ที่บ้านตนไง ไม่เป็นไรมามา ออกบอกช้ามาก ไม่รู้ตกลงใครออกเร็วกัน มาเร็วแหละ เออไม่ไปตอนแรกว่าจะไปจอดรถที่บ้านตนใช่ไหมโอ้โหออกช้ามาก
เดี๋ยวนะคุณยายรักไรอันไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาพัดให้ เดี๋ยวนะหนูขออนุญาตนี่คุณยายพื้นที่หนูให้พัดคุณยายนะ พัดสปริงเอาไว้ใช้ชื่นใจ ค่ะยินดีค่ะคุณยาย
ให้พ่อดู
กำลังส่องอยู่ตกใจ รอรอรอ เออรอรอ จับเลยไปขายถูกขายเทียนนู่นนู่น เออแล้วก็เดินมาดูผักนี่
ย่าหมู ย่าหมู
เห็นยังเห็นยัง น่ารัก น่ารักนะ
น้องมะปางถ่ายรูปให้แม่ๆนะ
แล้วรถเรา รถเราต้องเดินไป
ปังปัง
ฝาก
ปังพี่
ขอบคุณมาก
แม่ไม่รู้เดียว
ตอนนี้เราแล้ว
แก้วแก้วมันเจ็บปาก ไก่ด้วย เรียกไก่
ไม่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอ
แค่ลอง
คุณแม่คุณแม่คุณแม่หนูให้หนูทำพัดมาแจกพัดไลอันหนูให้นะคะ มีมากี่คน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  คุณแม่มากี่คน คุณแม่มากี่คน โอเคหนูให้ให้ครบคนเดี๋ยวนะ อ่ะ พัด ค่ะ ยินดีค่ะ พยายามแจกให้คนพื้นที่เนาะ นานๆเขาจะได้เจอน้องอ่ะ หนูอนุโมทนาบุญกับแม่ๆที่สนับสนุน ทำพัดสปริงมานะคะ เมื่อเช้าก็ส่งไปให้แม่คนหนึ่งที่เป็นอยู่สุราษฎร์ท่านรักษามะเร็งอยู่
มองกล้องมองกล้อง ถ่ายเลย แน่นมากปวดขาแล้วน้องแดงเห็นไหมล่ะ เออเราถ่ายรูปเรายังไม่ได้ดูเลย
ให้ร้อยหนึ่งให้ร้อยเจอตายแล้วว่ะให้ร้อยหนึ่งแจกเลย มันยันยันอะไรตรงเดอะวอล์กอ่ะคันโอ้ตายแล้ว หารถไม่เจอ เดินมาสามคนยายหลาน
ถือไว้ให้หน่อยหนูจะไปถ่ายรูป ถ่ายเฉยๆไว้ ถือไว้
โอไหม
ไม่
โอเปล่าดูก่อน
นี่ไง อ่าเห็นไหม
อ่าฮะ คอยขยับเอา
ยกขึ้นอย่าบังหัว เออเท่านี้นะ
อ่าโอเค
วันนี้น้องมะปรางถ่ายรูปให้แม่ๆนะคะ แล้วก็ <laughs> ป้าต้นเลยได้รูป ป้าต้นเลยได้รูปนะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆ คอนเสิร์ตก็สนุกแล้วก็ เอ่อหลังงานก็ไม่รีบมาก แม่ๆได้เข้าแถว
ไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนไม่รู้เลย บอกคำเดียวว่ารอค่ะ เขาก็รอนะ โอ้เมื่อกี้ก็นั่งเล่นกันสองคนเขา เป็นสาว เออพี่อ้อยก็ถ่ายรูป รถจอดอยู่ตรงไหนอ้อยถ่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงไหนไม่รู้ ไป
เขาไปไหนกัน
ฟังรถอยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเค เขารถออกทางไหน
ไม่กลัว
ไปไปไปเลย เราอยากจะจอดมา
น้องผักทุกวันนี้ไม่ดีอ่ะ
มันชั่วเหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันยุทธยาครับ ครับครับ
ปีหนึ่งแล้วไปหน้าไม่ใช่ไปไหน พาแม่ลง ไม่รู้ว่าไปไหน เรายังวิ่งไม่ได้เลยขายังติด
ระวังนะ
สามไม่ไปเที่ยวกับที่บ้านเลย
เขาไปหาเร็วไปสิเร็วเร็ว บอก F เอฟ ซี พื้นที่ เอฟ ซี พื้นที่ เอฟ ซี พื้นที่เข้าไปเลย ไปจับมือเขา